And so it begins.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราคงไม่พูดถึงเรื่องราวของจอห์นวิกไม่ได้หรอกนะครับผมเพราะว่าเป็นหนังที่โคตรเดือดโคตรมันเลยนะครับ แล้วผมเนี่ยก็ไปดูรอบ 2 มาแล้วนะครับ ซึ่งเหตุผลที่ไปดูเนี่ยถามว่าจะไปเก็บ Easter egg จะไปทำอะไรไหมเนี่ยคำตอบก็คือไม่นะครับ อยากไปดูฉากที่มันเป็นเหมือน Bird Eye View อะเหมือนมุมในเกมอะแล้วตัวของจอห์นเนี่ยก็ใช้ Dragon Breath Shotgun ในการเป่าศัตรูไฟลุกกระจุยกระจายเลย นั่นแหละคือฉากที่ผมอยากจะไปดูซ้ำนะครับ แล้วก็ไปดูมาแล้วฟินมากเลยนะครับผมวันนี้เองเนี่ยเราก็จะมาพูดกันถึงตอนจบแล้วก็ End Credit ของจอห์นวิกแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยเรื่องราวเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมเรื่องราวของจอห์นเนี่ยมันจบยังไงมันจบบริบูรณ์แล้วหรือเปล่านะครับหรือว่ามันจะมีภาคต่อมีอะไรยังไง แล้วก็ใน End Credit เนี่ยหมายถึงอะไรกันแน่วันนี้แหละเราจะมาเจาะกันนะครับเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับผมคลิปนี้มีสปอยอย่างแน่นอนเพราะเราจะพูดถึงตอนจบถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยหากใครยังไม่ดูมาเนี่ยนะครับก็ปิดคลิปนี้ไปได้ก่อนเลย แล้วเรามาเริ่มเจาะกันไปทีละประเด็นเลยดีกว่า เรื่องราวแรกเลยเนี่ยนะครับตอนจบของหนังก่อนละกันนะก่อนที่จะไป End Credit เนี่ยในตอนจบจอห์นเนี่ยได้พ้นพันธะกับสภาสูงมาที่เรียบร้อยแล้ว ผ่านการดวลที่เขาต้องดวลกับเคนแต่สุดท้ายเนี่ยตัวของมาคีก็ได้เข้ามาแทรกแซงแล้วก็ถูกจอห์นยิงตายไปนะครับก็เป็นอันจบแบบที่จอห์นเนี่ยก็ไม่ได้ทำผิดกติกาด้วย ก็ถือได้ว่าพันธะของจอห์นกับโลกแห่งนักฆ่าเนี่ยจบลงแล้วนะครับแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ได้รับอาการบาดเจ็บด้วยถูกไหมซึ่งเอาจริงเนี่ยก่อนที่จะมาดวลนะเขาก็ได้ฝากฝังเอาไว้อยู่แล้วว่าถ้าเขาตายเนี่ยให้วินสตันนะไปทำหลุมศพให้เขาหน่อยก็เขียนว่า loving husband หรือว่าจอห์นผู้เป็นสามีที่รักนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยนะครับมันก็เป็นเหมือนการเกริ่นมาแล้วว่าจอห์นจะตาย ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับผมเราก็ไม่ได้เห็นจอห์นตายแบบเต็มๆถูกไหมเห็นแบบโอ้ยโดนยิงแล้วก็นึกถึงภาพเมียแล้วก็ล้มฟุบลงไปนะครับจากนั้นเนี่ยก็ตัดไปที่ภาพของหลุมศพเลยนะครับนั่นแปลว่าเราเนี่ยไม่ได้เห็นภาพที่จอห์นเนี่ยตายจริงๆถูกไหมไม่ได้เห็นแบบตอนแบบโอ้ตายชัวร์เป็นศพชัวร์อันเนี้ยหนังเองเนี่ยนะครับเขาจงใจทำให้มันคลุมเครือนั่นเอง มีอยู่ 3 ความเป็นไปได้ในตอนนี้นะครับหนึ่งเลยเนี่ยตายจริงๆนะครับผมตัวของจอห์นเนี่ยจะได้โอเคจบสักทีหนึ่งเพราะว่าถ้าจะทำภาคต่อไปเรื่อยๆอ่ะถามว่ามันจะไปเวนได้ไหมอ่ะเอาจริงๆมันก็ไปได้นั่นแหละดูจาก Fast and Furious สิมันแบบไปได้อยู่แล้วนะครับผมมันก็ Fast 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปเลยนะครับก็จัดเต็มมันก็เจอมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะถูกปะเดี๋ยวแม่งไปยิงบนอวกาศกันแล้วอีกหน่อยจอห์นต้องไปยิงกับเอเลี่ยนแล้วถูกว่าโหดขนาดนี้เนี่ยต้องไปยิงกับอเวนเจอร์แล้ว มันก็เป็นการตัดจบตรงนี้ง่ายกว่านะครับผมอันนี้คือในกรณีที่จอห์นตายจริงๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะไม่เห็นศพมันก็เป็นไปได้หลายทางถูกปะอ่ะถ้าจอห์นตายจริงๆเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าเขาไม่ต้องการที่จะทำให้ตัวละครจอห์นวิกเนี่ยถูกใช้จนเปลืองจนเกินไป ตัวละครจอห์นตอนนี้ถูกใช้มาอย่างพอดีมากๆ จริงๆแค่ 3 ภาคเนี่ยก็เต็มแล้วพอขยายภาค 4 มาเนี่ยมันก็เกือบจะเกินแล้วนะเกือบแบบโอ้เกินคุ้มละถ้าใช้มากกว่านี้อีกหน่อยเราอาจจะเบื่อตัวของจอห์นไปเลยนะครับแค่นี้กำลังดีแล้วเขาอาจจะมองแบบนี้แล้วก็ ในจักรวาลนักฆ่าจักรวาล Continental ตรงนี้เองเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเรื่องราวอื่นๆนะตามมาอีกมากมายนะครับผมก็เห็นได้เลยจากในภาค4เนี่ยว่ามีการเกริ่นไปถึงตัวละครนู้นตัวละครนี้อีกเต็มไปหมดเลยครับตัวละครบางตัวที่มาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมึงมาทำไมวะไม่ค่อยมีบทอะไรเลยเนี่ยอย่างตัวของ Tracker อย่างเงี้ย Mr. Nobody อะครับผมแล้วก็ตัวของอากิระเองเนี่ยเห็นป่ะมันไม่ได้จะเป็นต่อบทหลักอะแต่มันมาเพื่อเกริ่นไปยังเรื่องราวถัดไปนั่นเองนะครับเป็นการขยายจักรวาลต่อไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีหนังมามีซีรีส์อะไรมาอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นเองในความเป็นไปได้ที่1เนี่ยก็คือให้ตัวของจอห์นตายไปเลยจะได้กลายเป็นตำนานนะแล้วก็ได้ขยายจักรวาลต่อผ่านตัวละครอื่นๆไปแทนในความเป็นไปได้ที่2เนี่ยนะครับผมจอห์นอาจจะยังไม่ตายแต่ทำหลุมศพให้เหมือนว่าตายจะได้ไม่ต้องมีใครมายุ่งกับเขาแล้วก็อ่ะเกษียณ retire ไปนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวงการนักฆ่าอีกแต่ในอนาคตในแบบอีก10ปีข้างหน้าอาจจะกลับมาเป็น cameo อาจจะกลับมานู่นนี่นั่นก็เป็นไปได้ถูกไหมแบบว่าเป็นเรื่องของอากิระและอากิระภาค3มีจอห์นกลับมาแวบหนึ่งอะไรแบบนี้มันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้คือกรณีที่ยังไม่ตายนะจากนั้นกรณีที่3เองเนี่ยนะครับผมก็คือตายไปแล้วล่ะแต่กลับมาเป็น flashback ได้นะครับผมก็คือเดี๋ยวจะมีเรื่องราวที่ย้อนกลับไปกลับมาเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีจอห์นเนี่ยโผล่แวบๆวับๆกลับมาอะไรแบบนี้เนาะหรือว่าเรื่องราวอื่นๆเนี่ยอาจจะมีการย้อนอดีตไปเล่าถึงอดีตของจอห์นซึ่งตรงนี้เองเนี่ยไออันที่3อ่ะบอกเลยว่าเป็นไปได้มากที่สุดนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวในหนังภาคแยกอย่างบาเลรีน่าอย่างเงี้ยก็จะมีตัวของจอห์นกลับมาด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวไว้รอดูกันว่าจะเป็นยังไงในส่วนตัวเองอ่ะผมคิดว่าอย่างที่3เนี่ยน่าจะ make sense ที่สุดนะครับผมแล้วก็เป็นอย่างที่หลายๆคนเนี่ยหวังเอาไว้แต่จริงๆอ่ะแอบในใจก็คิดว่าอย่างที่2ก็เป็นไปได้เหมือนกันก็คือเดี๋ยวมีฉาก flashback มาด้วยนั่นแหละแต่จอห์นเนี่ยทำให้มันคลุมเครือดูเหมือนตายไม่ตายไม่รู้แล้วเดี๋ยวจะได้มีโอกาสในการเอากลับมาในอนาคตได้แต่จะกลับมาตอนไหนเนี่ยคงต้องรอดูการ performing ของหนังในจักรวาลนี้ต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าทิศทางของหนังเนี่ยถ้ามันโซโล่ไปเองได้ไม่ต้องมีจอห์นเลยเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้แล้วแต่ถ้าแบบโอ้โหมันเริ่มจะแบบหนักละอ่ะอาจจะต้องเอาจอห์นกลับมาดึงความนิยมหน่อยตรงนี้ก็เป็นการเหมือนปิดแบบหลวมๆเอาไว้อะให้มันปลายเปิดนะครับผมมันก็เป็นไปได้หลายทางมากๆซึ่งตอนนี้ผมก็คาดเลยนะครับว่าบทสรุปที่แท้จริงอ่ะแม้แต่สตูดิโอก็ยังไม่ได้วางเอาไว้เลยอาจจะวางเอาไว้หลวมๆมาละแต่มีทางแก้ได้เปลี่ยนได้รอดูกระแสจากหนังเรื่องถัดๆไปอยู่ต่อจากนั้นเองใน End Credit เนี่ยนะครับผมก็เป็นตัวของอากิระเนี่ยไปฆ่าเคนถูกไหมเราไม่ได้เห็นว่าตัวของเคนเนี่ยตายหรือเปล่านะครับผมแต่ตรงนี้เองเนี่ยสอให้เห็นได้เลยว่ายังไงอากิระแม้ว่าจะยังไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการออกมาแต่เป็นตัวละครที่ได้ไปต่ออย่างแน่นอนแล้วจากที่ดูกระแสมาเนี่ยนะครับผมตัวของอากิระก็เป็นตัวละครที่ได้รับความนิยมมากด้วยครับแฟนๆเนี่ยชอบอยู่แล้วนักฆ่าญี่ปุ่นอะไรแบบนี้นะธีมญี่ปุ่นนะมันเท่อยู่แล้วถ้าเอามาทำเป็นนักฆ่าจะเป็นซามูไรเป็นนินจาอะไรก็ทำไปเถอะถูกป่ะยังไงก็ขายได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงอากิระเป็นตัวละครที่ได้ไปต่อแน่นอนนะครับผม End Credit นี่ก็เป็นการปูทางไปสู่เรื่องใหม่ๆเรื่องที่แบบอยู่ในจักรวาลนักฆ่าเนี่ยแหละแต่แค่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับจอห์นละเป็นเรื่องของอากิระไปเลยนะครับส่วนเคนเนี่ยก็น่าจะตายนะครับผมเพราะคิดว่ามันเป็นเหมือน symbol อ่ะแบบจบยุคเก่าถูกป่ะมันเป็นสามสหายอ่ะก็น่าจะตายให้หมดนั่นแหละไม่น่าจะทิ้งเอาไว้ให้มันเหลือรอดหรอกนะครับผมก็คิดว่าน่าจะตายนะและนี่ก็คงจะเป็นคำอธิบายที่เราได้วิเคราะห์กันมาแล้วก็ไปอ่านบทวิเคราะห์ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตอนจบแล้วก็ end credit อ่ะเขาต้องการจะสื่อถึงอะไร ต้องการจะหมายถึงอะไรกันแน่นะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ของรายการ Comic World ที่เราได้ไปอ่านมาแล้วก็เอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ